คุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ได้ นำแผงโซลาร์เซลล์นะครับทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ใหญ่นะครับหนักบรรทุกได้ทีละ4ต้นนะครับ ที่จะไปกระท่อมละสังขารหลวงปู่นะครับ รถคันข้างหน้าคือบรรทุกเสาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ คนได้ทีละ4ต้นนะครับ เดี๋ยวคนมาเสร็จแล้วก็จะ ติดตั้งนะครับ ทั้งหมดมีอยู่15ต้นด้วยกันนะครับ กระท่อมสูง2กระท่อมละสังขาร7ต้น แล้วก็ วัดป่าโคกแก้ว แล้วก็วัด ป่าพลานเพชร แล้วก็วัด สนสัทธารามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ ตอนนี้เราไปที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่นะครับคุณผู้ชมตอนนี้อยู่บ้านรุ่นนะครับ เอ็ดก็มาจากศรีขอรภูมินะครับเพิ่งขับรถใกล้จะถึงกระท่อมละสังขารหลวงปู่แล้วนะครับ ทางไปกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงเด้อคุณผู้ชมนะครับ เลยบ้านรุ่นมาก็ข้างหลังบ้านรุ่นนะครับ มาฝั่งนี้นะครับ ทางก็ลำบาก อ๋อทางสุดยอดเลยห้อยตะลุม หมดแล้วนะครับกระท่อมละสังขาร บ้านรุ่นนะครับ โอ้ ติดสวนยางนะ
อยู่บน
ถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้
ฮะ
เป็นยังไงบ้างข้างบนโอ้
นี่ต้นเก่าแก่ที่ท่านเคยไปมัดว่าว
โอ้โห นี่ได้ตัวเลขแน่นอนโอ้ยทะเบียนรถก่อน โอ้1540สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้มาถึงกระท่อมละสังขารหลวงปู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับพี่ทัศน์ ครับผู้ช่วยอยู่ไหนเนาะ
มาไม่ได้พรุ่งนี้โรงงานโรงรถนี่รถขนน้ำ
รถขนน้ำ
โรงน้ำเขาก็หยุดพรุ่งนี้หยุดอีกวันหนึ่ง
โอ้ว่าได้วันพ
ผมก็จะได้ขนมาอีก
รุ่งนี้เสร็จไหม
แต่ถ้าเอารถแคบอย่างเราขนมานะ3 ต้นเองเพราะว่ามันไม่ได้กระบะเรียบงี้
อ๋อ
อันนี้4 ต้นเต็มกระบะเลย
สี่ต้นเต็มกระบะเลยเนี่ย
เพราะว่า
เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วเอายกลงโอ้มาตรฐานเนี่ยฮะ
โน่นไก่น้องอามเขาจับไปนั่งลงมาแล้ว
ครับคุณผู้ชมเลยนี่ครับก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาแล้ว4ต้นนะครับคุณผู้ชมที่นี่จะติดประมาณ7ต้นนะครับ มาแล้ว4ต้น
รู้หนู พูดมองก็ไปฆ่า ลงมาลูกพี่
เอา เทียบมาวางเลย เอาประคองเฉยจับให้อยู่นะเอา หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สาม วางก่อน
โอ้ยถ้าไม่ใช่รถคันนี้เนี่ยมายากเลยเนี่ย
ทำรวยกิโล หมุนแล้ว
กี่กิโลเกือบ100กิโลบ่
เกือบ100 กิโลอ่ะ
โอ้
ทางหนึ่งก็ได้นะหมุนออกมา
โอ้
หมุนหมุนมาทางนี้
ดันดันนะ
โอ้
เราจะไปกลิ้งแล้วเนาะ
แป๊บสีสวยมากเลยกลิ้งก็ยังได้เลย
ไม่ไหวแล้วต้องหามเอา
กลิ้งก็หนักอยู่
ไม่ ปิ้งแน่นอนเดี๋ยวจับนอนเยอะๆอ่ะ
จริงๆถ้าอันนี้
เอาจอบเอากัน
แผงเดียวป่ะเนี่ย
ได้
แผงเดียวก็เอาไปเลยนึงก็ได้
ไปตรงนี้หมด
แผงเดียวเอาไปเลยจะเอาแผงเดียวเลยไปทั้งคู่ก่อนเพราะแผงเดียวมีสอง
เอาไปเลย แผงเดียวไปสอง
ตำไปอีกตำอีก ตั้งมันหมุนง่ายกว่ามั้ง ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะจมหน้ามันแคบมันจม
หมุนเลยใช่ไหม โอ้ หลวงปู่ช่วยแล้วโอ้
อามน้องเอาจอบก่อนไอ้นั่นมา
ครับคุณผู้ชมโอ้สู้ ไม่ผมเนี่ยไม่มีภาพของเขาเลยเนี่ย
ได้ครับไอ้สวน
ไม่มีภาพแล้ว
โอ้ เดี๋ยวยังเหลือต้นหนึ่ง
มันขึ้นสูง
เดี๋ยวเหลือต้นหนึ่ง
คุณท่าน
ต้องหาไม่
เพียงปรังนังติ๊ก
กลิ้งเลยก็ได้
หามัน
เนี่ยปูอาปูในโยจีโมจี
โอ้ไง
ทำไมรู้ไงมาโยเบอร์ไงถึงพอเนี่ย
ใช้กำลังคนมาตรงนี้
เอาเลย
โอ้
อามเร็ว
ตัน
ช่วย
ให้กำลังใจ
ตัน
โอ้กำลัง
ตัน
โอ้
ตัน ตัน
ป่าโกนหินดิ
โอ้
ตั้งมาเอาพอ
ตั้งที่เลยบ่
เนี่ย
ตั้งก่อนตั้ง โอ้ ISO เลย ซูซีเลย
ซูซี
เลย ทำงานจับ
โอ้ยหมายาวไปทางนู้นมา
เอาอย่างจับหัว
ว่าก่อน
ตั้งกระดอเลยหรอกกระดอสั้นกับใช่
มุมนี้
มุมนี้ก็ขึ้น นี่มันยิ่งกว่าเข็นก็ขึ้นภูเขาอีก
พักนะพักก่อนพักก่อน
ใช้แรงเยอะ
ไปยกข้างๆหน่อย เอาไปไปวิ่งไป ไปไป วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งหมดเลย
อ้าม หมดแรงแล้ว
ขึ้นไปขึ้นไป
บนเลย
ตั้งก่อนเลยบนเลยบนเลยเป็นตั้งไม่ได้ไปได้ไปสุดเลยไปหมุนเอาเลยเนาะไปหมุนเอา
มืออาชีพเนี่ย นี่หันตัวมาทางนี้เอาลูกพี่หันหัวมานี่ยกเลย
เฮ้ยวางขาชิ้น
เอา นี่มา
นี่เข้า
แบบหมดไง
ไปชิ้นเยอะแต่
โอ้
ไม่เป็นไร ไปชิ้นเดี๋ยวก็ขาด
โอ้ยไม่รอเลยลูกพี่เอ้ย โซ่
เดี๋ยวเอานั่นขึ้นมาไว้นี่ไปเลย มุมไหนดีมุม
มุมโน้นกับมุมนี้แหละเหมือนเดิมเลยแล้วก็
นั่งก่อน
สาธุเด้อหลวงปู่ช่วยหน่อย หมดแรงแล้วครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ก็เสา มาแล้วนะครับ4ต้นยังเหลืออีก3แต่ทั้งหมดมี15ต้นโอ้เดี๋ยวทำงานก่อน มัวแต่คุยไม่ได้แล้ว ฝั่งไหนก่อน
นี่มาทางนี้
เดี๋ยวฝั่งนี้ก่อนมุมหนึ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
คือกลิ้งง่ายที่อยู่บนหินนี่
นี่เดี๋ยวเผื่อถอยก่อน
จะต้องขยับยก
เอาหมุนไปหมุนไป
ต้อง
เออ
อ๋อนั่นแหละ
ไป ฮึบ เอาหมุนไปทางนู้น
มุดไปนู่น
ไป
มุดไหน
นู้นอะไรอย่างนี้ก็มั่ง
จุดนี้ได้อย่างนี้วิ่งคนเดียวเลยเนาะ
อ๋อเอาเลยทานในใส่กินเดี๋ยวค่อยทำใหม่
มีลวด มีลวดรูดพิษหันมานี่
ยับมานี่หรือเปล่า
หันนี้
มาทางนี้
แต่อย่างนี้ไปได้เลยสายสิญจน์ขาดไม่เป็นไรเอา
เหมือนเดิมมันจะไง
มันจะทำใหม่ โอ้ สวยสวยเป็นสเตนเลสล้วนๆเลยครับนี่
งานนั้นก็ล้มมาใส่
ได้เลขตัวไหนครับ ได้เลขยัง
จะไม่บอกเลย
เอา
ท่านบอกว่าของใครของมัน
ไม่บอก
จุดทูบได้จุดทูบได้
นี่จุดทูบได้ยังอยู่ไหมเมื่อกี้นี้ จุดทูบเอาบ่หรือ
ฮะ
เสียงเซียมซี
เตรียมซี
จ้า
ต้นมะขามไปดูยัง
ฮะ
ต้นมะขามตรงไหน
เดี๋ยวไม่ได้
นี่ข้างหลังหลวงปู่ต้นมะขามหลวงปู่ปลูกเลย
จ้าไปรูปแล้วดูแล้วค่ะดูแล้ว
เข้าไปมุมไง
เจอไหม
ไม่เจออะไรเลย
เดี๋ยว
ตีให้ดังๆหน่อย
นี่ดังๆจะได้ดัง
ไป
เดี๋ยวขอถ่ายดูตรงนี้หน่อยหนึ่งนะ อภิรัตน์เดี๋ยวขอ เดี๋ยวคุณชมเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูตรงนี้นิดนึงสวยมากเลย เนี่ย
พุทธธรรมประสงค์
เดี๋ยวเขา
อ๋อตรงนั้นล้มอีก
เนี่ยนี่ฮะคุณผู้ชม ดูฮะเนี่ย
เดี๋ยวจะชน
ดูได้ช้อนเลย รอจัง
จ้อง
สนใจติดจ้องเลยเนาะ
สนใจดิ
เตรียมซีคนเดียว
คนเดียวได้เลขคนเดียวเลย
จ้ะ
ตัวไหน
เขาเก็บใส่น้องแล้ว
ลายเสาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ ครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ได้เอาเสามาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับแต่ยังมาไม่หมดนะครับเพราะรถ ขนได้แค่ประมาณทีละ4ต้นเองนะครับคุณผู้ชมนะครับตรงนี้น่าจะได้ติดตั้งให้หลวงปู่ แล้วก็มาถวายหลวงปู่แล้วก็ขอพรขอโชคขอลาภหลวงปู่กันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนด้วยนะครับ
ไป
ใส่ขวาไปเลย
ไอ้อย่างที่วัดที่ว่าเราไปใส่กรองน้ำกับสายขวาได้นะที่ว่า
ใส่ขวาว่าจะเอาใส่ขวา
ส่องอีกทางหนึ่งไปห้องน้ำนะอีกทางหนึ่งมาหาทางเงี้ยนะ
ครับ ครับ
มันจะสอง จะมือติด
ครับเวลาต้นคู่มันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะเวลามีงานก็เอาไปต้นหนึ่ง
อ๋อจับอยู่ข้างบนจับนู่นแหละ จับเองจับเหยียบมาหน่อยเนอะ
อย่ามาใกล้ๆนี่มั้ง
แม่น้ำหนักหน่อย
เออ
เอา
แบ่งน้ำหนักกัน บอกให้รั้งไว้ไม่รั้งเลย
โอ้โห โอ้สูง ความสูงมัน4 เมตรเนาะเนี่ย
4 เมตร
4 เมตรเป๊ะเลย
ต่อกันแต่ไม่มีใครหารอยต่อเจอ
หาเจอไหมเนี่ย
ไม่เจอกันลองหาดูอ่ะ
โอ้โห
ถ้าหาเจอก็แปลว่าซื้อหวยถูกเนี่ย
แม่นบ่ มีรอยต่ออยู่นี่มีรอยต่ออยู่บ่เนี่ย
3-4 ต้นเนี่ยหาดูต้นไหนต่อเพราะว่ามัน6 เมตรแต่เราตัด4 เมตรมันจะเหลือ2 2เพื่อจะมาต่อกันเป็น4หารอยต่ออ่ะ
ป่ะ
รอยต่อระหว่างเสา
รอยต่อเสาไม่มีเลยไม่เห็นนะ หลวงปู่ซ่อนไว้หรือเปล่า
เนี่
ไหน
ยพอ2 เมตร
โอ้
เห็นรอยต่อเป็นยังไง
โห ช่างสุดยอดเถอะวะ ไหนเลยตั้งตรงไหนก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะครับโยกย้ายไปตรงไหนก็ได้ แล้วแต่ความถนัดตรงไหนเจอร่มแดดไม่มีก็โยกย้ายหาแดด
ตีลงมา
ดีก็
เป็นทาแค่ช่วงนี้
ทาช่วงไหนก็ได้ช่วง
นะบ้านยังตังบางบ้านยังก็เดินเรียกนกกระปอนสันสำเรียก
จำบก
เข้ามาฟันรถเจ้าของ
ครับตั้งแต่วันที่5ขับรถ แล้วก็คืนวันที่8ไอ้คืน8ค่ำ ไป8ค่ำตอนเราไปทำในบาท แล้วก็เมื่อคืนกับฟันเห็นอีกเมื่อวานกับฟันเห็นอีก
ฟันแต่รถเจ้าของอย่างเดียวเลย
ขับรถเจ้าของอย่างเดียวเมื่อคืนก็ขับกับลูกสาวทะเบียนมันก็4574
4574โอ้74
ครับ4574แล้วก็เลขกุญแจก็156
156
ครับ
4574 4574 74
156
กับ156ทะเบียนเจ 156
แล้วก็เลขตัวทางก็494
494โอ้โหจำได้ทะเบียนตัวทางด้วยเนาะ
โอ้ชงจำได้หมดเพราะ รถ เคยอันนั้นนะเคยเกิดเหตุแล้วก็ ไปซื้อเคยได้50,000ทางหนึ่ง
เคย50,000กับรถ
กับรถ
แต่เคยฝันไหมแต่ก่อนเคยฝันไหมเรื่องรถ
ไม่เคย
นี่เป็นครั้งแรกที่ฝัน
ครับเพราะวันนั้นช่วงเรา ก่อนเราไปทำ ไอ้ที่บาทอันนั้นก็ มันมาอยู่คนเดียว ว้าเวยังไงไม่รู้อย่าคิด ไปเรื่อยเปื่อยกันเลยผมไปจุดธูปบอกหลวงปู่ว่า หลวงปู่เลขที่ผมฝันนี้ขอให้ถูกอยากให้คนที่มาถูกอยากให้คนที่ดูคลิปนี้ถูก ก็เลยผมไปจุดธูปบอกหลวงปู่แล้ว ฝันติดต่อกัน หลายคืน ครับเฉพาะขับรถตัวเอง <coughs> เมื่อวานก็ ฝันเห็นแต่รถเจ้าของนี่แหละ
ฝันรถเจ้าของเดียวเห็นหลวงปู่ไหมไม่เห็น
ต้อมไปจุดธูปอ่ะ
ไม่เห็น แต่ฝันเห็นแต่รถตัวเอง
ตรงหน้ารูปปั้นท่าน
ขับมาก็จอดตรงนี้
แต่น้องอามพา
แล้วถอยจากนี้ก็กลับบ้าน
ไปจุดธูป แล้วก็เซนซีดูเลขได้
ขับไปขับมาอยู่นี่แหละ
มีเซนซีมีอะไร
แล้วเมื่อวานก็ขับว่า ฝันว่าเห็น รถตัวเองกับ ลูกสาว ให้พาไปอำเภอตื่นเช้ามาเขาก็ให้พาไปอำเภอ
ก็ทะเบียนรถเนาะเน้นๆเลย
ครับทะเบียนรถเลย4574 ครับเลขกุญแจก็ 156กับตัวถังก็
4574 ครับ
ไอ้ 494งวดก่อนฝันเห็นเจ้านั่นแหละ ครับ
ครับเต็มๆนะครับ วันนี้ก็
ทะเบียนรถอะไรนะ
4574
4574
ครับ กุญแจก็15
กุญแจอะไร
กุญแจรถใหญ่มันจะมีไอ้เหล็กเล็กๆที่เขาทำมาให้กันนั่นแหละ156
อ๋อ
ครับ แต่ไม่รู้ว่ามันออกหรือเปล่าแต่ฝันเห็นพอผม อดไม่ได้ผมซื้อเลยวันนั้น ซื้อโอ้หลายใบอยู่เลขชุด4ใบเลขธรรมดาอีก
ซื้อไปแล้ว ซื้อทะเบียนรถนะ
ครับซื้อทะเบียนรถแ
ได้ตรงไหม
ต่หาไม่ได้4ตัวหา คือได้5574แล้วก็45ผมซื้อหมดเลย ครับ แล้วก็มีรถ มอไซค์ อีกคันหนึ่งคือมอไซค์ ลูกชายอันนั้นก็ ฝันคืนนั้นเหมือนกัน คืนที่ฝันเห็นรถเจ้าของเร็วฝันว่าจับกุญแจมาแล้ว ลงมามีคนบอกว่ารถลูกชายหายแต่ผมมองไปเห็นรถอยู่ใต้ถุนบ้านก็เลยเอา ทะเบียนมอไซค์เป็นเลขล่างคือ433ก็ตีเป็น33กับ44ตีเป็นเลขล่าง ครับ
เลขเบิ้ลนะมีโอกาสเนาะ 33
ครับ เลขล่างเนี่ยผมมั่นใจเลย33แต่ไม่รู้ว่ามันเข้าหรือเปล่าก็เป็นแนวทางให้
มีแนวทางลอตเตอรี่มีเลขท้าย3 ตัวมีอะไรหลายรอบอยู่
ญาติธรรมครับ ครับ ครับ
ครับ ต้องวันนี้หลวงปู่น่าจะให้นะมี แผงโซลาร์เซลล์
ครับ
ให้แล้วนะครับ
<coughs> ที่ฐานให้ออกเลขนี้จะได้ แอดมินทางไลน์ที่ได้ดูก็อยากให้ถูกทุกคนผม
ครับคน
คืนนี้ผมก็จุดอีกจุดจนหวยออก บอกให้ออกเลขนี้ แต่มันเข้าไม่เข้าก็
อีกเรื่องหนึ่งเนาะแล้วแต่ดวงจริงๆเนาะ
อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นแนวทาง
ยังให้เข้า
ครับแต่ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน
ครับ
ครับ
ออกนะฮะน้อยแล้ว
ไม่ออกกับช่องอีกช่องหนึ่งแต่ตื่นเช้ามาวันที่6ขึ้นแรม8ค่ำไปทำที่บาท เสร็จก็คืนนั้นก็มาฟันอีกช่วงวันที่6วันที่7แล้วก็วันที่ 9
มาเห็นรถในรถคันไหน
รถอยู่ที่บ้านครับจอดอยู่ที่บ้านถ้าผมได้ขับมาจะให้ดูข้างในมันมีแต่ของหลวงปู่ทั้งนั้นเลย
จอดอยู่บ้าน
ของหลวงปู่สวงท่านเลย
ครับมีแต่ จีวรที่ท่านเคยใช้มีเหรียญโอ้ทุกอย่างและมี ไอ้ที่คาดเอว อันนั้นลูกชายจะใช้ตลอดเลย
อยู่ในรถตลอดเลย
ครับอยู่ในรถตลอดเวลาเขาไปไหนเขาจะคาดเอวเขาไป
บ้างช่างสุพล ได้มาทำเสาให้หลวงปู่นี่มีใครเหมือนใครไหมครับเนี่ยตั้งใจทำโดยเฉพาะเลยวะ
ตั้งใจทำโดยเฉพาะแล้วสแตนเลสกับคัดสรรอย่างดีดูหัวมนสะอาด
ครับ ประทับใจรู้สึกว่ามาที่นี่แล้วติด หลวงปู่ยังให้
ไม่ ไม่ได้คิดอะไรเลยนี่จะมาอีกไม่ต่ำกว่า3-4 รอบนะขนถึงจะหมดมาได้เนี่ยเพราะว่าเที่ยวเดียวมันได้แค่นี้
เที่ยวเดียวได้แค่4 ต้นเองเนาะ
ได้กับที่ต้นถ้าใส่ธรรมดาที่ผมจะไปทำงานที่สุรินทร์ผมจะต้องขนมาที่นี่ก่อนผมก็ยิงจาก